ต้องบอกว่า มียอดสตรีมมิ่ง Spotify ที่สูงมากนะฮะ
ครับผม
เป็นอันดับต้นๆของวงมีนนะฮะ แล้วก็เคยมีความมั่นใจหลายครั้งมากว่า
เวลาเอาไปเล่นเนี่ย
เอ้ยยอดสตรีมมิ่งแม่งโหดมากเลยว่ะ เราเอาไปเล่นคนต้องรู้จักแน่เลย
ครับ
แต่ว่าเอาไปเล่นหลายงานแล้วตาใสมากเลยฮะ
ใช่
ทุกคนร้องรู้จักเพลงนี้
เรา
มีใครรู้จักเพลง แพ้ก็แค่พอบ้างฮะ มีไหมครับหนึ่งคน
แต่ต้องช่วยกันร้องนะ
สองสามสี่อ๋อ10 17 คน
อ๋อพวกคุณคือยอดฟังเหล่านั้นใช่ไหม
เอางี้ดีกว่า
ครับผม
เราถ่ายแล้วก็
ฝั่งนี้ไม่มีเลย
ดูร้อง
<laughs> นะฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวล
ถ่ายแล้วก็ร้องกัน
องฟังดูลองฟังดูนะ
ให้ทุกคนร้องไปพร้อมเราเช็คว่าทุกคนร้องได้จริงไหม
มา
ผมหันเลยเนี่ย
หันแหมโชว์ระบบ ทำมาแล้ว เอาลองสิ
มา
นับหนึ่งนะพี่เต้
ตากล้องวิ่งขึ้นมาไม่ทัน ขอเบิกตัวนะขอเบิกตัว
แพ้ก็แค่พอนะครับเพลงนี้
เดี๋ยวเราจะให้เสียงของทุกคนเข้าไปอยู่ใน
ใครร้องได้ช่วยพี่เต้ด้วยฮะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ เปิดเนื้อก็ได้นะฮะ มา คนที่มันแพ้ ก็แค่ต้องพอไม่มีใครขอให้รอจบแล้ว แค่เช็ดน้ำตาต่อจากนี้ต้องใช้เวลาให้มันฟื้นให้มันเยียวยาคงจะไม่เป็นไรหรอกถ้ามันเหงาก็แค่ต้องกอดน้ำตา แค่เช็ดน้ำตาต่อจากนี้ต้องใช้เวลาให้มันฟื้นให้มันเยียวยาคงจะไม่เป็นไรหรอกถ้ามันเหงาก็แค่ต้องกอดน้ำตา ขอบคุณครับ
อุ้ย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 โอเคโอเค